สวัสดีค่ะ วันนี้พรพาทุกคนมาเที่ยวมาดูปลาสวยๆกันค่ะ ที่นี่คือเกาะยวนชวนรัก มานั่งให้อาหารปลานั่งมองปลาชิวๆสบายๆ ใครต้องการบรรยากาศแบบนี้แล้วก็อยู่ ไม่ไกลจากนครสวรรค์ ขอเชิญนะคะ มีปลาหลากหลายสายพันธุ์มาก แต่ที่โดดเด่นสุดๆก็น่าจะเป็นปลาคราฟปลาอื่นๆก็มีนะคะ แต่ว่ามันจะไม่ค่อยออกมาโชว์ตัวเท่าไหร่ เท่าที่สังเกตก็น่าจะมีพวกปลาตะเพียน ปลานิล ปลาใน หลายๆปลาเขาเลี้ยงรวมกัน ซึ่งเขาสามารถอยู่ด้วยกันได้ เพียงแต่ว่าปลาคราฟเขามีสีสันที่โดดเด่นกว่า แล้วก็ชอบขึ้นอยู่ข้างบนมากกว่าปลาปลาสายพันธุ์อื่นๆ คือเนื่องด้วยลักษณะโดดเด่นของเขาอะทำให้เราเห็นว่ามีแต่ปลาปลาคาร์ฟจริงๆมีเยอะมาก สายพันธุ์ปลาในในเนี้ยเยอะมีผู้บริจาคมาบ้าง เทศบาลจัดหามาเองบ้าง เพาะเลี้ยงบ้าง เยอะเพราะว่าอยู่ในความดูแลของเทศบาลของเทศบาลเมืองจังหวัดนครสวรรค์ ถ้าจะไปแบบไม่ร้อนเนาะก็จะไปช่วงเช้า หรือจะไปเย็นๆแดดร่มลมตกพาลูกพาหลานพาครอบครัวพาคนรัก ไปนั่งไปดูปลาไปให้อาหารปลาอาหารปลาสามารถซื้อได้โดยที่เราไม่ต้องเดินขึ้นไปข้างบนก็ได้ หรือก่อนจะลงมาให้อาหารปลาซื้อหิ้วลงมาเลยก็ได้ หรือซื้อมาแล้วไม่พอสามารถเคาะถังบอกแม่ค้าได้แล้วเอาเงินใส่ถังไปให้แม่ค้าแม่ค้าก็จะสาวถังขึ้นไป มีการรับส่งโดยการใช้ถังหย่อนลงมาจากข้างบน คนที่สั่งก็รอรับ จะจ่ายเงินก่อนหรือจะรับของก่อนได้ทั้งนั้น แม่ค้าที่นี่ใจดีค่ะ แม่ค้าที่นี่ใจดีเด้อขอบอก มีตั้งแต่ซื้อสิบบาทยี่สิบบาทได้ทั้งนั้น แม่ค้าพ่อค้าที่ค้าขายอยู่ที่นี่ไม่ว่าจะเป็นขายพวกลอตเตอรี่เอ่ยพวกขนมนมเนยน้ำดื่มหรืออาหารปลาอาหารคน หรือบริการอื่นอื่น เข้าใจดีทุกคนขนาดพรเวลาบางครั้ง เร่งรีบและไม่อยาก ไม่ได้เอารถไปก็ขอช่วยเขามาส่งได้ ไปบ่อยจนเขารู้จักทุกคนแล้วค่ะ ส่วนใหญ่พรก็จะเดินกลับชอบเดินออกกำลังกายช่วงค่ำๆอ่ะ มันไม่ไม่มีแดดแล้วเนาะเดินสบาย รับลมชิลๆ เดินสัมผัส ลมเย็นๆจาก แม่น้ำเจ้าพระยาขึ้นมา แล้วก็จะเลาะมาเรื่อยจนกว่าจะถึงบ้านนั่นแหละ สวยอะนั่งดูได้ทั้งวันนั่งได้เป็นชั่วโมงชั่วโมง พอเขาได้อาหารปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บดูสิ ขนาดบางทีเราเอามือไปแตะแตะน้ำให้พอเกิด เกิดเสียงอะปลาก็จะรีบมาละให้น้ำไหวๆหน่อยอะ ยิ่งถ้าให้อาหารเยอะเท่าไหร่ก็จะว่ายมารวมกันเหมือนก็ส่งกระแสคลื่นกันได้อะ เพราะว่าที่นี่อะพื้นที่มันกว้างมาก ปลาก็จะอยู่ทุกจุดแล้วแต่แต่ว่าส่วนใหญ่คนนิยมจะให้จุดนี้มากที่สุด คือจะล็อกหน้าสุดเป็นที่ให้อาหารปลาถ้าล็อกรองรองลงไปก็ใช้ทำกิจกรรมอย่างอื่นดูปลาได้อะไรได้แต่ไม่สามารถให้อาหารปลาได้ เขากลัวว่าอาหารมันจะตกค้าง เดี๋ยวทำให้ น้ำเน่าเสียและปลาก็จะตุย ถ้าโซนเนี้ยมันจะมีบ่อสำหรับบำบัดอยู่มีการเติมออกซิเจนอยู่เรื่อยๆคือทางเทศบาลเขาก็มีเหตุผลน่ะ ไม่ใช่ว่าเขาห้าม ว่าเออโดยไม่มีเหตุผลห้ามให้ตรงนี้ให้ตรงนี้ไม่ไม่ใช่ แต่ละจุด มันมีนัยยะอยู่ที่จะให้ตรงไหนได้หรือไม่ได้เนาะเราอย่าไปฝ่าฝืนกฎก็เลย